เฮ้ยวันนี้เรามีภารกิจไปตามล่าหาแลบ เพิ่งตามหายูนิคอร์นมาเหนื่อยๆวันนี้ผมจะออกตามหาแลบคือผมอยากได้ปืนพิเศษมากเลยโอ้โหเกมเหมือนเพิ่งอัปเดตมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ดูเสื้อผมนี่โคตรเท่ อย่างแรกนะครับซื้อ game pass ก่อนเลยบวกพื้นที่ โอเคเราต้องมีปืนนี่ผมอยากได้ปืนนี้มากเลยมันดูเท่ดีจัดสักหน่อย นี่คือการเลือกคลาสนะครับเราลองมาเลือกคลาสดีกว่าเป็นหมอหมอนี่คือมีน้ำมันงูให้2พันแผล2นะครับแล้วก็อู้ iron class โอ้โหต้องใช้ Robux ซื้อด้วยนักบวช <laughs> หัวร้อนโอ้โหเงินเรายังไม่พอเลยเราเอาธรรมดานี่แหละทุกคนคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าแลบเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้เกมอัปเดตแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกเขียนว่า500,000ตอนนี้เกินไปแล้วนะว้ายกล่องปริศนาอู้ ปืนเรา แมปโอ้โหเงิน50ปืนเราไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งผมอยากรู้มันใช้ลูกอะไรน่าจะลูกอันนี้ปะซื้อถ่านดีไหมซื้อไปแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องแวะเยอะแล้วก็อันนี้แหละคือของที่โคตร OP ผมจะทำอะไรให้ดูคือผมจะไม่เอาอันนี้ไปใส่เตาผิงนะครับแต่เราจะมากันซอมบี้นะเพราะว่าผมไปดู TikTok มาเขาสอนมานะนี่ กันดีมากรวมถึงกันเราด้วย <laughs> จะเข้าไปยังไงเนี่ยเข้าได้อยู่โอเคที่เหลือเราก็ใส่ถ่านโอเคพร้อมออกเดินทางชิลเราไม่ต้องตามหายูนิคอร์นแล้วเนี่ยอุ้ยมีโจรว่ะ5คนจัดการหน่อยไหม ตายหนึ่งอู้ดูการใส่ลูกดิโอ้เท่มากใส่ลูก โอเคโอเคโอเคใจเย็นเราเอาม้าบังอยู่นะครับ โอเคว้าวผมเกือบตายเก็บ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 ขโมยม้ามา1ตัวด้วย <laughs> เราเอาโจรตัวนี้แปะไว้กับม้า <laughs> คือเจอ2ตัวนี้ดิทุกคน <laughs> ท่ามันแปลกๆว่ะรีบไปรีบไปเดี๋ยวมันจะมืดคือผมอยากเข้าหมู่บ้านตอนเช้าอ่ะเข้าตอนมืดเราสู้ไม่ไหวนะครับมันมีตัวอื่นเกิดด้วยวันนี้พี่มารู้ไม่ว่างนะครับผมเลยต้องมาผจญภัยคนเดียวอ้าวเชื้อเพลิงเราหมดเดี๋ยวนะซวยแล้วไงแล้ว6 โมงเย็นแล้วด้วยกระดาษผมว่าจะเก็บไปใช้สุดท้ายได้ไปทำเชื้อเพลิงแล้วคือแถวนี้มันไม่มีอะไรนอกจากร้านอันนี้เลยหรอมียานะครับ นี่เชื้อเพลิงได้นี่เป็นยาสวยแล้วไงแล้วเราจะเอาอะไรเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยอย่างนี้เดินทางไปไหนไม่ได้แน่เลยเนี่ยผมไปทำไงดีวะผมไม่อยากเอาโจรเป็นเชื้อเพลิงนะครับมันขายได้แพงเอาดูมันยืนดิ โอ้ my god เราขับไปได้นิดนึงไหมยังพอไปได้อยู่ทุกคนมาดิวะเฮ้ย เคซอมบี้ซอมบี้นะครับผมมองไม่เห็นว่ามันมาทางไหนด้วยซ้ำโอเคตรงนั้นรถไฟสว่างนี่ว่าผมลืมเลยมาแล้วนี่ไงมาแล้ว โอเคเช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้มีซอมบี้6ตัวนะครับประมาณเกือบเท่าฐานก้อนหนึ่งเลยนะซอมบี้6ตัวตรงนี้อะไรวะเราต้องหยุดตัวทุกคนเผื่อจะหาอะไรเป็นเชื้อเพลิงได้นี่ไงซอมบี้ โอเคตายหมดเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง <laughs> ไอตัวนี้ยังบั๊กเหมือนเดิมเลยดีแล้วแหละที่มันบั๊กมันเก่งเกินโอเคผ้าพันแผลแล้วก็ของมีค่าข้างหน้าน่าจะเจอหมู่บ้านแล้วนะรอบนี้หวังว่าตาเดียวเราจะจบตอนนี้เวลา 11 โมงนะครับพอบุกหมู่บ้านได้อยู่โอเคโอเคผมว่าผมใหม่กับหมู่บ้าน <laughs> ทำไมมันกระเด็นอย่างนั้นน่ะโอ้นี่ไงมีถ่านหนึ่งก้อนนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปห่าของมีค่าโอ้เราเจอเศษเหล็กโอ้ทอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบตายเราเก็บเชื้อเพลิงไปนะครับข้างในนี้มีถ่านนะครับโอเคเก็บถ่านผมรีบเข้าไปเอาโทเทมดีกว่านะครับทุกคนมันมืดแล้วโอ้โห มืดแล้วมืดแล้วแต่ผมอยากได้โทเทมผมหิวชิบหายแล้วไงทุกคนผมไม่เอาแล้วทุกคนโทเทมผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วไม่อยากได้แล้วไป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 แวมไพร์มาด้วยโอเคเราขอไม่ขายดีกว่าโอ้โหศพโจรผมได้เยอะมากอ่ะเราได้ตังค์390เลยเนี่ยแวะซื้อของกันก่อนนะครับซื้อปืนดีๆไปเลยนะครับไรเฟิลตามหาแลบผมว่าต้องมีกระสุนปืนเยอะๆแน่เลย ตรงนี้มีถ่านขายแล้วก็ยาผมซื้อเป็นน้ำมันงูดีกว่าสักหนึ่งขวดนะครับ Let's go ถ้าทำไมม้าวิ่งงั้นมันอ่ะผมคงไม่ได้แวะหมู่บ้านข้างหน้านะเฮ้ยมีม้าแต่ไม่มียูนิคอร์นถึงป้อมปราการตอนมืดพอดีโอ้เหมือนคืนนี้ฟ้าจะผ่านะเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านที่นี่เหมือนมีชุดเกราะขายนะครับซื้อได้แค่หมวกนี่แหละโอเคใส่หมวกไปก็ได้นะครับผมเดินทางต่อเลยก็ได้นะ <laughs> ม้าผมโดนผ่าตายเลยดีนะเรามีเสาอันนี้ <laughs> มันผ่าลงเสาโอ้โหไม่น้องม้าผมดำเมี่ยมเลยป่ะน่ะอุ้ยป้อมปราการเฮ้ยไอ้เหี้ย โอเคเกือบไปโอ้ยมันปีนเว้ยซอมบี้เฮ้ยอย่างกับแมงมุมอันนี้เป็นคลังอาวุธนะครับที่เราเคยบุกไปแล้วนะผมว่าเราไม่ต้องแวะก็ได้แต่ดูม้าผมดีไหม ไม่นะน้องม้า เดี๋ยว เราบุกได้นะครับเรามีปืนรอบเนี้ย ว้ามีฐานให้เราหนึ่งอันนะครับแล้วก็พวกเชื้อเพลิงเราจะมาเอาโทเทมอู้ double lucky totem 2อันเลยโอ้แล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ย น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับไปนะครับออกเดินทางกันต่อ let's go มาแล้วลองบุกดูก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ก็คือมันจะมีซอมบี้ออกมาเยอะมากนะครับเราอาจจะต้องหาอะไรไปกำบังมามันมาแล้วทุกคนอุ้ยคือเราก็ยิงฟรีได้นะครับ อุ้ยมันยิงสวนได้เหมือนกันนะเนี่ยมันเจ็บหมดยังวะเราได้กุญแจนะครับขออนุญาตเปิดห้องลับโอ้ย มาจากไหนนี่โอ้เงินเงินเงินทุกคนเงินเงินปืนใหญ่ผมเก็บไม่ได้ผมเก็บปืนใหญ่นะครับแล้วก็ข้างในนี่เลยคลังแสงวู้ฮู้ได้ปืนเยอะมากข้างในเนี้ยแล้วก็ผ้าพันแผลโคตรเยอะนะครับโอ้โหผมได้อาวุธมาเยอะมากอ่ะข้างในยังมีอยู่นะทุกคนเรากลับดีกว่าเราแค่นี้พอนี่ไงมันมีม้านะครับ โอเคตาย โอ้ยผมปาน้ำมันผมปาน้ำมนต์ใส่มันทุกคนวู้น้ำมนต์วู้โอเคผมเดินทางหนีแม่งเลยเมื่อกี้น้ำมนต์โคตรเท่เราเข้าป้อมปราการดีกว่านะครับโอเค ถึงที่พักปลอดภัยรอปืนไปขายนะว่ามันจะขายได้หรือเปล่าเนี่ยปืนมาขายได้ด้วยนะครับโทเทม นี่ผมว่าน่าจะแพงโทเทมวู้75โอ้ผมมีเงิน300อ่ะซื้อกระสุนปืนเพิ่มนะครับโอ้เยอะเหลือเกินกระสุนปืนขอให้มีชุดเกราะขายผมอยากได้ชุดเกราะนะครับมีเกราะอะไรใส่เกราะอะไรไปก็ได้นะไปเราเดินทางต่อนะครับแต่อย่างแรกเราติดตั้งปืนใหญ่กันดีก่อนดีกว่า อีเพื่อยิง ปืนใหญ่เฟี้ยวจัดแต่เราไปก่อนทุกคนข้างหน้าเป็นหมู่บ้านอยากได้หมู่บ้านที่มีแบงค์ไงได้เงินเยอะๆอ้าวนี่ไงแบงค์โอ้โหจอดดิครับรออะไร พวกซอมบี้พวกนี้รอเป็นเชื้อเพลิงแม่งดีกว่าทุกคนซอมบี้ใส่หมวกไปอยู่ไหนวะนี่ไงโอ้โหไอ้แก่นี่มันหลบอยู่หลังบ้านเลย โอ้ย มันไปอยู่เลยข้างในวะน่ะเขียนนะครับเก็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 บแล้วก็กลับไปนะครับเดินทางกันต่ออันนี้คือปราสาทนะครับแต่ปราสาทเราเคยบุกไปแล้วไงเราจะบุกแลบนะครับโอ้เงินโอ้เรามี400อ่ะถือว่าเยอะนะครับตรงนี้มีถ่านด้วยโอเคผมซื้อถ่านไว้เยอะมากไปผมเดินทางต่อดีกว่านี่ไงเหมืองโอ้โหถ่านก้อน1 2 3 4โอ้โห4ก้อนแถมมีเงินแดงด้วยโอ้โหนี่แหละดีอย่างนี้เลยเอาไปแวะรังโจรดีกว่าทุกคนอ้าวมันมีแค่2ตัวเองเหรอนี่ก็รู้สบายเลยดิเราได้ชุดเกราะนะครับนี่ชุดเกราะเราครบเครื่องแบบแล้วขี่ม้าขายของจะได้ไม่ไวเพราะเราเทคมาโอ้โหเยอะมากน้ำมันงูอันนี้ก็ศูนย์ปืนซื้อไปอีกสักหน่อยนะครับ เราซื้อนี้ก็ได้นะครับลวดเอาไว้กันตัวอะไรขึ้นมาหาเรา โอเคแล้วเราเท่านี้ก็เพียงพอแล้วทุกคนเฮ้ยอันนั้นแลบหรือเปล่าวะทุกคนนี่ไงแลบเราเจอแลบแล้ว 55,000เนี่ย โป้งอุ้ยมันเกือบตายมันขึ้นมาไหมเอ้ยมันขึ้นมาได้ อ๋อมันวนมันวน <laughs> มันวิ่งวน <laughs> เอ้ยอุตส่าห์มาถึงแลบแล้วจะตายต้องแลบไม่ได้นะผมบอกเลย โอเคยิงยิงแล้วก็เปลี่ยนเป็นยิงปืนนึงนะครับนี่ไงทุกคนมันเข้าไม่ถึงตัวเรานะครับถ้าเรามีปืนสับเช้าแล้วนะครับอ๋อโอเคโอเคเราบุกแลบเลยนะครับนี่แหละสิ่งที่เรากำลังตามหากันอยู่นะครับก็คือแลบอันนี้เห็นว่ามันมีอาวุธพิเศษนะครับก็คือดีมากอาวุธอันเนี้ยแลบมีซอมบี้นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอย่างนี้เหรอหรือว่าไม่ใช่คือผมไม่รู้วิธีเล่นเลยเนี่ยปุ่มอะไรให้กดบ้างมีอะไรบ้างอู้มีของให้รูทนะครับเฮ้ยอันนี้ไงส่วนอ๋อผมว่าเราต้องเอาส่วนนี้ไปประกอบกันแน่เลยเราอาจจะต้องปลุกมนุษย์หมาป่าขึ้นมาก็ได้ทุกคนนี่ไงมันใส่ไปได้หนึ่งส่วนโอเคอันนี้เหมือนจะเป็นขานไหมอันนี้สมอง <laughs> แล้วไงต่อ คันโยกกด E เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเรากำลังปลุกมนุษย์หมาป่าเหรอเฮ้ยทำไมสภาพอากาศเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยฟ้าผ่าเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผี โอ้ยผีเฮียแล้วไงทุกคนผีเต็มอันนี้เลยเราขี่ม้าเราไปดีกว่า แต่แบบนี้สบายอยู่นะเรามีม้าแต่ผมกลัวฟ้าผ่าตัวเองมากเลยหมดยังหมดยังเหมือนซอมบี้ยังไม่สปอนแล้วนะเอ้าหายไปแล้วเฮ้ยแต่มีรอยเท้าเฮ้ยมีเงินด้วย โอ้โหเหมือนเราเคลียร์อีเวนต์นี้จบแล้วปะเนี่ย อ้าวไม่ ต้องมาผม <laughs> อุตส่าห์เดินทางมาด้วยกันมี17นัดโอ้โหโอเคโอเคโอเคเรายิงเล่นนะครับอ๋อผมไปดีกว่าผมไปดีกว่านี่แหละมืดพอดีเราจะได้ลองปืนมาแล้วมาแล้วหนึ่ง วู้ตายเลยปืนแรงมาก โอเควู้ตายเลยทีเดียวหายเลย ตายถ้าอยู่ข้างๆสายล่อฟ้ามันยิงเข้าสายล่อฟ้านะครับ
2,000 years later.
ทุกคนครับผมคิดว่าผมจะไปพักแล้วเมื่อกี้คือกะจะไปออกกำลังกายอยู่แล้วแต่เพิ่งรู้ว่า 80,000 เมตรเราต้องไปยิงหมาป่านะครับโอ้โหผมเผลอกดออกก่อนแล้วก็ไปยิงกระสุนเล่นจนหมดเลยไม่เป็นไรครับผมจะมาแก้มือเรามีผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับที่ใส่เสื้อ Atgiz นะครับนี่สวยๆอะน้องเสื้อเองอะ
สวยมากเลยพี่
แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับเองเป็นผู้ชายแต่เองแต่งตัวเป็นผู้หญิงเหรอน้องเองอยู่เฉยๆดิพี่ขอเกตืดหน่อยตึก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 
ใช่ครับ เฮ้ย
<laughs> ผมจะไม่ให้ดูเยอะนะครับเราจะตัดไปตอน 50,000 เมตรกันเลยดีกว่านี่เองโชคดีนะน้องได้เล่นกับพี่เพราะว่าเองเข้า Discord ใครอยากเล่นกับผมนะครับก็เข้า Discord มานะใช่ไหมอ้วน
ใช่ครับพี่
โปรโมท Discord หน่อย
อย่าลืมเข้ากันนะครับดิสลูกิจจาหรือดิสของ Atgiz นะครับ
เอ้ยน้อง
แลบ
เอาเฮ้ยเราเจอแลบโคตรไวน้องจอดเลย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 
แต่มนุษย์หมาป่า เฮ้ยหลังมาอีกพี่มา
ยิงยิงยิงพี่ยิงมันอยู่ ตายตายตายโอ้ย
มา
เฮ้ยหมามันมากับลูกมัน
เฮ้ยมาอีก
อะไรล่ะ
อย่าปีนขึ้นมาตาย
ตอนนี้เราก็มาถึงแลบแล้วนะครับยังไม่ถึง 50,000 เมตรเลยรอบเนี้ย มานะครับเอาชิ้นส่วนของอันนี้มารวมกัน ได้ขาแล้วไปหาชิ้นส่วนมารวมกันน้อง เราสมองใส่ครับ
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
โหดูดิมีสมองมนุษย์หมาป่าหมาป่ายักษ์หมาป่าปีศาจ
สับแล้วพี่
มาเครื่องไฟฟ้าทำงานแล้วน้องท้องฟ้าปั่นป่วนว่าหยุดแปรปรวนทันใด
วิด็อกเตอร์
เราออกน้องต้องออกไปข้างนอกซอมบี้มันเยอะเองไปรออยู่รถเดี๋ยวพี่จะขี่ม้าวิ่งไล่โอเคไหมซอมบี้มันเยอะกว่านี้มากน้อง
วิหลัง ได้พี่
พี่เป็นคาวบอยมาดิวะซอมบี้พวกเนี้ย เอาจบแล้วนี่นะครับมนุษย์หมาป่าหนีออกไปแล้วนะโอเคเราได้ปืนไหนไหนปืนอยู่ไหน
พี่ระวังหลัง
เฮ้ย โอ้ยโดนเกตูดโอ้โหเกือบไปน้องมีเงินแดงด้วยทุกคนเก็บ it's okay พอนะครับมุ่งหน้าสู่ 80,000 เมตรโอเคนะครับตอนนี้ 75,000 นะข้างหน้าเราก็จะเป็นจุดจบแล้วนะอาจจะมีหมาป่าดัดแปลงรออยู่ค่อยๆขับไปได้ไหม
ได้
ค่อยๆเดินทางนะครับเพราะตอนนี้มันตอนมืดนะเราจะรอให้เช้านะครับค่อยเข้า 80,000 กันขับไปให้ถึงเลยน้อง
ได้พี่เล็งสุดกำลัง
โอเคครับเราถึงแล้วนะข้างหน้านี้แต่เราเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวป้อมปืนมันยิงโอเคน้องเองหยิบโล่มาหนึ่งน้องโล่มาหนึ่งเดี๋ยวพี่จะขี่ม้ายิงมันมาครับพร้อมลุย 80,000 เมตร โอ้ยลืมไม่ป้อมปืนน้องยิงเราลืมยิงป้อมปืนไปก่อนขวา ยิงแล้วแต่โอเคจบแล้วป้อมปืนเหลือแต่ข้างในน้องข้างใน โอเค
ผมตั้งไอ้บอลได้พี่
เนี่ยโล่เราโล่โอเคน่าจะใกล้หมดแล้วเองไปเอารถไฟมาขับอ่ะน้องพี่คนเดียวไหวอยู่ น้ำมนต์เอ้ยผมเพิ่งป่าน้ำมนต์เลยฮะโอ้ฟ้าผ่า ไหนอะหมาป่าดัดแปลงลองเปิดสะพานดูนะครับโอ้ โอเค โอ้ยมาแล้วหมาป่ามาแล้วน้องข้างนอกข้างนอกเห็นว่าตัวเบลอเลยอุ้ยมันเคลี้ยงอะไรด้วยน้องยิงมันยิงมัน
เห็น
โอ้ยมันขว้างอะไรด้วยโอ้ย นี่อุ้ยอุ้ย โอ้ยน้องน้องน้องพี่ตายไปพี่ตายเอ็งตายไหม้
โอ ตายพร้อมกันเลย
พี่ชุบชีวิตก่อนพี่ชุบชีวิตก่อนพี่ชุบชีวิตก่อนชุบแล้วเออ
มันวิ่งตามตูดพี่ไปแล้วมันจะกินแล้ว
โอ้ my god ว้ายมาตามมาไม่ได้นี่ปิวปิวโอ้โห มันหันตูดให้ผมด้วยทุกคน <laughs> หันตูดให้ผมด้วยยิงตูดยิงตูดยิงตูด เรียบร้อยตายแล้วน้องผมปลดล็อก achievement ใหม่ทุกคน
เย้
โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยน้องเราได้อะไรมาไม่รู้เนี่ยมัน drop เนี่ยอ๋อมันปาหินใส่เรานี่โอ้โห ปืนอย่างเท่ดูดิแต่หมาป่าโคตรอึดเลยอ่ะทุกคนเรียบร้อยโอเคครับทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพิ่งรู้ว่ามันมีหมาป่าตัวสุดท้ายด้วยนะสนุกมากเลยแต่อึดไปหน่อยอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ